อืม <laughs> อ้าวน้อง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  <laughs> ค่ะ
เมื่อกี้มีคนอันนี้ด้วย
จ้า น้องน้องมาเล่นด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องได้มาอยู่ที่สวนน้ำบึงกุ่มนะคะทุกคน
มาทำอะไรจ้าวันนี้
วันนี้จะมาตำส้มตำดอกไม้จ้า
จ้า ไปดูบรรยากาศสวนน้ำบึงกุ่มวิวอากาศดีมากเลย ไปเลย เดินไป หาที่นั่ง เตรียมอุปกรณ์อะไรมาบ้างวันนี้
วันนี้เตรียมครกแล้วก็ปิ่นโตจิ๋วมาด้วยจ้า
โอ้โหโอเค ไปนั่งตรงไหน
ตรงนู่นฝานู่น
ศาลาฝั่งนู้น คนก็ออกกำลังกายกันเยอะเลยยามเย็นวันนี้ ลมเย็นนะ อยู่ใต้ต้นไม้ ลมเย็นเย็นอากาศดีดี
ไม่ร้อนเลยทุกคน
ไม่ร้อนเลย อ๋อ สวนสาธารณะบรรยากาศดีมาก โอ้โหหญ้าเขียวเลย อันนี้หน้าแล้งแล้วเนี่ย
ถึงแล้วค่ะทุกคน
ถึงแล้วตรงนี้ โอ้โห นี่ศาลา
ศาลา
กลางน้ำ ไม่ถึงกับกลางน้ำหรอก ริมน้ำ
กินน้ำค่ะ
จ้า นั่งตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลย
โอเคเดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาตำส้มตำกัน เดี๋ยวไปหาเก็บวัตถุดิบก่อน เตรียมอุปกรณ์มีอะไรบ้างจ๊ะ
ปิ่นโต ฝาปิ่นโตจะอยู่ในนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเอาออกยากมาก เดี๋ยวตกลงน้ำไปนี่ไม่ได้กินแน่
เออ ลมพัดแรงด้วยนะ ระวังหล่นนะจ๊ะ ฝาเป็นโตก็ไม่มี โอ้ย
มีจ้าอยู่ในนี้
อ๋อมี
อยู่นี้ กว่าหาย
จ้า
ไปหาดอกไม้มาเก็บกันทุกคน
ไป เก็บดอกไม้
อย่างแรกก็ต้องเก็บของก่อน
โอเค ของไม่หายแน่นะ
ไม่หายจ้า
โอเค
หรือว่าเอาไปได้ดี
ว้าว ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ โอ้โห ดอกไม้สวยมากเลย จ้า ดอกไม้สวยๆ นี่ดอกไม้เต็มเลยเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ แดดร้อน โอ้คกหล่นคกหล่น โอ้โห ดอกไม้สวยงามมากเลยจ้า ดูสิ เก็บครกขึ้นมา
ไปเดินหาดอกไม้ต่อ
ไหนจะเอาอะไรจะเอาอะไรมาตำ
เดี๋ยวจะเดินหาดอกไม้ที่หล่นๆจ้ะ
หาดอกไม้ที่หล่น เราจะไม่เด็ดของเขาเด็ดขาดนะจ๊ะ เราจะหาเก็บเอาจ้ะ
เจอแล้วหนึ่งกีบจ้า
โอ้ ได้ดอกอะไรมา
ได้ดอกทานตะวันมาจ้า
ไม่ใช่ดอกทานตะวันหรอกคล้ายๆดอกทานตะวันเฉยๆแต่น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะจ๊ะ
ดาวเรืองมั้ง มีอะไรตกไหมจ้าตรงนี้ นะ ไม่มี
นี่ไง หล่นนี่ไม่มีเหรอ
ไม่มีฉันไม่มีอ๋อมีอยู่
นั่นไง
นี่ไง มีอยู่
ในกระถาง
เปียง ใต้กระถาง
ใต้กระถาง สองดอกละ
อ่ะอันนี้จากนี้มา
ได้กี่อย่างละ
ได้สองอย่างจ้า
จ้าหาอะไรอีก
หาดอกทั่วๆไปนี่แหละจ้า อันนี้น่าจะยังไม่มีหรอกมั้ง ไปหาตรงนู้นดีกว่า อุ้ย
<laughs> ปิว ลมพัดแรงไปหน่อย
เจออีกดอกหนึ่งแล้ว อีกกีบหนึ่ง
อีกหนึ่งกีบ
เอาของเล่นนี่เก็บใส่อันนี้ก่อนโอ้
ก็หล่นตกใส่ครกละ
เดี๋ยวจะไปตำด้วย
<laughs>
ถุงใส่
โอ้มีถุงใส่อุปกรณ์ด้วย
กันหาย ไปหากันต่อทุกคน
ตำเลยเหรอ
ยังไม่ตำเลยจ้า
เหรอ
นี่เจอลูกอะไรด้วยอ่ะ
ไหน
นี่
โอ้โห
อุ้ยมด
ระวังมดกัด <laughs>
หางมดก่อน อันนี้เราอันนี้มันหล่นนะจ๊ะทุกคนเราไม่ไปเด็ดเราของมันนะ
จ้า มันจะตำแหลกเปล่าเนี่ยมันแข็งนะเนี่ย
เพราะว่าเรา แลอยู่มั้ง
แกะยาก
แกะง่ายแต่ว่าถือครก
อ๋อแกะง่าย อ๋อ
เน่า
ครกวางลงก่อนเลย
เน่าอ่ะไม่เอา
เน่า <laughs> เรียบร้อย เจอลูกเน่านี่ไง สองลูกเนี่ยใหม่ๆ เนี่ย
ที่นี่ม
มดเยอะ
ดเยอะแล้วก็มดตัวใหญ่ด้วย
เออนั่นน่ะเอาอันอ่อนๆนะก็ได้
เราจะเอาอันจิ๋วๆนะทุกคน
เก็บอันนั้น เนี่ย จิ๋วๆเนี่ยตำง่ายเนี่ย เยอะเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลย
งั้นเราจะไม่ตำดอกไม้แล้วนะทุกคนเราจะมาตำนี่แทน
โอ้ระวังมดแดงมีมดแดงด้วยนะทุกคน ดูดิมดแดงเต็มเลย มดแดงเดิน ทางเลยเนี่ย เร็วรีบเก็บไปพอ
ยังไม่พอ เอาห่างๆต้นนี่เพราะว่าไม่มา นางไม่มากัน
โอ้ใช้เยอะมากเลยเนี่ยวัตถุดิบ
เยอะจ้า แต่ว่าต้องระวังมดแดงนะทุกคน
ระวังมดนะ เก็บใหญ่เลย
สนุกมากเลยทุกคนมาได้นะที่สวนน้ำบึงกุ่ม
สวนน้ำบึงกุ่ม
มันเก็บอะไรดี สนุกมาก ไปแล้วไปกันทุกคนไปแล้ว
โอเคครบแล้วเหรอ
นี่เราจะไปหาดอกไม้อย่างอื่นต่อ
โอ้โหเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะตอนนี้ได้ วัตถุดิบครบแล้ว เราจะมาตำกันแล้วทุกคน โอ้โหมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหจะแหลกหรือเปล่าวันนี้
แลกเถอะ
<laughs> มีอะไรบ้างจ๊ะ
มีลูกอะไรก็ไม่รู้หนึ่งหลายลูกอยู่แล้วก็ ดอกอะไรก็ไม่รู้สักอย่างจ้า
อ้าวไม่รู้สักดอก เก็บจากพื้นมา ที่หล่นพื้นโอ้ยกระเด็นแล้ว
ประเด็นเลย เราต้องตำส้มตำให้ได้วันนี้
ส้มตำดอกไม้ โอ้ยกระเด็นหมดแล้ว
ไหนไม่มี อ้าวมีอยู่ เอ้ยมดเอาไป
จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยส้มตำ ใส่พริกปะ <laughs>
ไม่มีพริกสักเม็ดเลยจ้ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ ตำแหลกหรือเปล่าเนี่ย ดูสิแหลกปะ
อุ้ยอันนี้เริ่ม
เดี๋ยวเรามาดูผลงานถ้าตำเสร็จ เดี๋ยวกลับมาดูอีกที ตำไปก่อน อ่ะตำเสร็จหรือยัง
ทำเสร็จแล้วจ้า
โอ้โห แหลก เหลือแค่นี้นะ แล้วพวกที่เป็นใบไม้หายไปไหนอะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ มันแหลกไปหมดแล้วหรือเปล่า
แหลกหมดแล้วมั้ง
โอ้โห ส้มตำ อันนี้น่าจะแซ่บแน่เลยอ่ะ โอเค วันนี้เรามาตำส้มตำในสวนสาธารณะ สนุกไหมจ้า มาเก็บวัตถุดิบ
สนุกมากเลยจ้า
โอเค
เดี๋ยวอีกอย่างนึงจะใส่กลับบ้านด้วย
ใส่ของกลับบ้านด้วย
ได้ออกแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ เอาออกจากมือก่อนเถอะเอ้ย
อ๋อ อันนี้เตรียมมาใส่ส้มตำโดยเฉพาะเลย
ใช่
อืม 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 <chuckles> อ้าว น้อง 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 <chuckles> ค่ะ <chuckles>
เมื่อกี้มีคนอันนี้ด้วย
จ้า น้อง น้องมาเล่นด้วย
ใช่
อืม
ไม่มีที่ตักก็อย่างนี้แหละจ้ะ
จ้ะ
หรือว่าเอานี่ตักดี
อืม ช้อนก็ไม่เตรียมมาด้วย
ไม่เตรียมมาจ้ะ หยิบเถอะ อีฉี โอเค อย่าหล่นนะ จะเอาแค่หม้อเดียวก็พอแล้วเพราะว่าเด็กๆที่บ้านเขากินน้อยกัน
จ้ะ
ใส่ยากจังเลย สีเหลือง จะเข้าได้ยังโอเคได้แล้ว
ได้ไหม
เอาใส่ข้างล่างดีกว่าเพราะว่าเปิดฝายาก
อืม
เอาสิ นี่เสร็จแล้ว เอากลับบ้าน
โอ้โห เอากลับบ้านหนึ่ง ปิ่นโต
แล้วก็
ที่เหลือ อ๋อ ที่เหลือใส่หม้อ
ใส่หม้อ
โอ้ หมดพอดีเลย เดี๋ยวค่อยไปล้างที่บ้าน ฝาปิด
ฝาปิดไหนอ่ะ นี่ โอ๊ะ หล่น โอเค
โอเคจ้ะ
จะหล่น วันนี้ จะหล่นกลางทางไหมเนาะ
ไม่หรอก โอเค วันนี้ขอตัวลาทุกท่านก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
โอเค